เด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังอยู่ในวัยวาวุ่น ดังนั้นจึงมีพฤติกรรมต่อต้านพ่อแม่ เวลาที่พ่อแม่ตำหนิติติงหรือสอนอะไรก็ตาม จึงมักจะมีอารมณ์หงุดหงิดโกรธฉุนเฉียว อยู่มาวันหนึ่ง เขาทะเลาะกับแม่ แม่สอนอย่างไรก็ไม่ฟัง แม่แนะนำอย่างไรก็ไม่เชื่อ เมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องในที่สุดเขาจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้าน เดินเตลิดเปิดเปิงไป ในขณะที่เดินไปโดยไม่มีจุดหมายปลายทางนั่นเอง ชั่วเวลาหนึ่งเขารู้สึกหิวมาก มองไปมองมาเห็นร้านบะหมี่อยู่ร้านหนึ่ง จึงเดินเข้าไปด้อมด้อมมองมองอยู่ตรงนั้น เจ้าของร้านเห็นท่าทางของเด็กหนุ่ม ก็เกิดความรู้สึกสงสารขึ้นมาจับใจ จึงเรียกเขาให้เข้ามากินบะหมี่ในร้าน เด็กหนุ่มพูดขึ้นมาว่า คุณลุงครับ ผมไม่มีเงินนะครับ แต่เจ้าของร้านผู้ใจดีก็ยังโอภาปราศัยต่อไปว่า ไม่เป็นไรหรอก ถ้าหนูหิวหนูก็เข้ามากินเถอะ ลุงน่ะผ่านชีวิตมาก่อนหนู เพราะฉะนั้นอาการอย่างนี้ลุงดูก็รู้ว่าต้องมีปัญหาข้างในแน่ๆ เมื่อชายหนุ่มได้กินบะหมี่แล้วก็มีความอิ่มหนำสำราญแล้ว นาทีนั้นเองเขาก็น้ำตารื้นแล้วก็ร้องไห้ออกมา คุณลุงถามว่าทำไมถึงร้องไห้ชายหนุ่มก็บอกว่าผมคิดไม่ถึงว่าบนโลกนี้จะยังมีคนใจดีอย่างคุณลุง ยอมให้ผมกินบะหมี่โดยไม่คิดเงินอีก เท่านั้นเองคุณลุงก็หัวเราะออกมาจนน้ำหูน้ำตาไหลชายหนุ่มหันไปถามว่าคุณลุงหัวเราะทำไม คุณลุงก็บอกว่าเจ้าหนูรู้ไหมลุงไม่ได้ให้อะไรหนูมากเลย แค่บะหมี่ฟรีชามเดียวเท่านั้น แต่คุณแม่หนูที่หนูหนีจากท่านมาเนี่ยท่านทำกับข้าวกับปลาให้หนูกินมาแล้วกี่ครั้งกี่หนทำไมไม่ไปซาบซึ้งกับท่านล่ะ มาซาบซึ้งกับบะหมี่ชามเดียวของลุงทำไมคำพูดเพียงสั้นๆของคุณลุงคนนั้นเท่านั้นแหละทำให้ชายหนุ่มคนนี้ระลึกนึกขึ้นมาได้ทันทีว่าเรามองข้ามคนสำคัญที่สุดในชีวิตนั่นก็คือแม่ของตัวเองนั่นเอง เมื่อคิดขึ้นมาได้เขาจึงกลับไปบ้าน และทันทีที่เขากลับมาถึงบ้าน โดยที่ยังไม่ทันได้พูดอะไร แม่ก็ถามขึ้นมาว่าหิวใช่ไหมลูกเท่านั้นเองเขาจึงรู้ขึ้นมาในนาทีนั้นว่าคนที่รักเขาที่สุดดีต่อเขาที่สุดไม่มีใครเกินไปกว่าแม่ของตัวเองคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ อย่าเห็นพ่อแม่ว่าเป็นของตาย จึงมัวแต่ไปสนใจดูแลคนอื่น ทางที่ถูกนั้นควรดูแลพ่อแม่ให้ดี แล้วนอกเหนือจากนี้จึงค่อยดูแลคนอื่น